Deep in the shadows,
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะหม่าม้าต้อยคาร่าและก็ครอบครัวของเรามาเที่ยวที่ ไอ ที เอ Park หรือคนเยอรมันเรียกว่าอีกาปาร์คนะคะ มาชมหงส์นะคะ ครอบครัวหงส์นะคะ มีแม่หงส์ที่สวยสง่ามาก แล้วก็ลูกหงส์ทั้งหกตัวนะคะ แล้วก็อีกสักพักเดี๋ยวก็จะเห็นอ่า ป๊าป๊าหรือว่าพ่อหงส์ตามมานะคะ เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ มีลูกหก มีพ่อมีแม่ แต่ว่าตอนนี้เราจะถ่ายให้ดูเฉพาะแม่กับลูกๆก่อนนะคะ หงส์เนี่ยจะงามสง่ามากเมื่อโตเต็มวัยนะคะ แต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยจะออกสีเทาๆขี้เหร่ขี้เหร่นะคะ เหมือนลูกเป็ดขี้เหร่ก็คือหงส์นะคะ <laughs> ตอนนี้คาร่าก็ตื่นเต้นที่เห็นหงส์เลยนะคะ หงส์เนี่ยเป็นนกน้ำขนาดใหญ่นะคะ อยู่ในวงเดียวกับเป็ดและก็นกเป็ดน้ำนะคะ มีลักษณะทั่วไปเนี่ยจะมีจะมีขนสีขาวทั้งตัว จะงอยปากสีเหลืองส้มและมีปุ่มสีดำที่ฐานของปากนะคะ ปกติแล้วมักจะอยู่รวมกันเป็นฝูงนะคะ ในบึงน้ำเพื่อกินพืชน้ำแล้วก็สัตว์น้ำนะคะ กินสัตว์น้ำขนาดเล็กพบมากในทวีปเอเชียตอนเหนือนะคะ ทวีปยุโรปทางตอนเหนือ อเมริกา ออสเตรเลียนะคะ และตอนนี้ก็ค่ะ แม่หงส์แล้วก็ลูกๆกำลังจะพากันกินเหมือนกับสาหร่ายเลยนะ จิกสาหร่าย แม่หงส์นี่ก็จะงามสง่านะคะ เหมือนที่คนไทยมักจะเปรียบเปยเปรียบเทียบกันว่างามดั่งหงส์นะ งามสง่ามาก แล้วก็แม่หงส์ตัวใหญ่นะคะ ภาพออกมาอาจจะดูแบบตัวไม่ใหญ่แต่จริงๆแล้วที่หม่าม้าต้อยไปดูใกล้ๆตัวใหญ่มาก ขาวสวยสง่านะคะ แต่ว่าลูกหงส์เนี่ย <laughs> ก็จะเป็นแบบสีดำๆเทาๆเลยค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็ มีความสุขแหวกว่ายค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ วิ่งไปวิ่งมามองหงส์อยู่นั่นค่ะ ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็หงส์ก็ส่งเสียงคำรามใส่คาร่ากลัวแบบ กลัวว่าคาร่าเนี่ยจะไปเบียดเบียนไปทำร้ายอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ นะคะ มาม่าต้อยเนี่ยไม่ได้อัดคลิปตอนที่เป็นเสียงจริงๆนะคะ มาอัดคลิปเพิ่มทีหลังเพราะว่าเสียงลมแรงมากค่ะวันนี้นะคะ สิบเก้าองศาเนาะ ลมทะเลก็แรงนะคะ วันนี้ปกติก็คือเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแล้ว แต่ว่า ก็ใส่เสื้อกันหนาวให้คาร่านะคะ เพราะว่าลมแรงจริงๆเลยค่ะ นะคะ ดูความงามของหงส์ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
We can live a better day.
แม่หงส์แบบจะคอยแบบประกบลูกหงส์นะคะ ไม่ให้ห่าง เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร ในความเป็นแม่นะเนาะ ก็ต้องแบบ ดูให้ อ่า
From the war. Let's come
อย่าให้มีภัยอันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับลูกๆของตัวเองนะคะ
equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.
ตอนนี้ก็คือกินสาหร่ายนะกับลูกๆ มาม่าต้อยถ่ายคลิปถ่ายรูปออกมาเนี่ย มันเป็นสีขาวเบลอไปหมดเพราะว่าโดนแสงแดดนะคะ แสงแดดนี่แบบ แสงแดดเยอะมากนะคะ
Put one foot in front of the other.
แสงแดดจ้าก็เลยไม่เห็นว่าจริงๆอ่ะแม่หงส์กับลูกหงส์อ่ะจะมีสีที่แตกต่างกันมากเลยนะคะ ลูกหงส์จะออกเป็นสีแบบสีเทาๆ สีน้ำตาลน้ำตาล แม่หงส์จะขาวงามสง่า ถ้าสมมุติว่า <laughs> เราไม่รู้มาก่อนว่าคือลูกหงส์คือลูกเป็ดขี้เหร่มาก่อน เราจะคิดว่าไม่ใช่แม่ลูกกันเลยทีเดียวค่ะ นะคะ ตอนนี้กินสาหร่ายค่ะ แบบแบกว่ายมีความสุขนะคะ ปกติคำว่าหงส์เนี่ยจะเขียนนะคะ เขียนด้วยคำว่า อ่า ภาษาไทยเขียนว่าหอหีบงองูสอเสือกะลันนะคะ หงส์นะคะ เป็นสัตว์ปีก แต่ว่าบางครั้งคนไทยก็มักจะเขียนผิดเขียนคำว่าหงส์ หอหีบงองูสบอสีกะลันนะคะ แต่จริงๆแล้วตามหลักที่ถูกต้องเลยก็เป็นหอหีบงองูสอเสือกะลันนะคะ
Build a better place. If we can just find a way, then we can live a better
แม่ก็แบบหากินสอนลูกค่ะ แล้วก็ลูกๆก็ไม่ยอมห่างจากแม่เลยค่ะ แล้วก็แม่ก็เออคอยปกป้องเวลาคาร่าวิ่งเข้ามาใกล้นะคะ หงส์ก็จะส่งเสียงคำรามค่ะ แต่หงส์นี่ไม่กลัวคนเลยนะคะ ที่ณที่นี้นะคะ อ่า ไอ จี เอ Park นี่หงส์ไม่กลัวคนเลย เพราะว่าคนพลุกพล่านมาก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะ เคยมาหลายครั้งแต่ว่าปกติจะเห็นอยู่ไกลๆ วันนี้โชคดีหน่อยก็คือมาเห็นใกล้ๆนะคะ น่ารักจริงๆเลย มาม่าต้อยนี่ไปนั่งถ่ายคลิปอยู่ตั้งนาน เพราะว่ากลัวไม่มีคลิปจะมาลงให้เพื่อนๆดูค่ะ นะคาร่าตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ วิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆนี่แต่ว่า อ่า มาม่าต้อยอ่ะไม่ได้ถ่ายลงเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะติดภาพ อ่า คนอื่นมาด้วยนะคะ คาร่าก็วิ่งเล่นตรงนี้ เพราะว่า อ่า ไม่อยากจะเบลอหน้าหรืออะไรของเขาก็เลยแบบ อืม ถ่ายแต่หงส์แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นความสวยงามน่ารักนะคะ งามสง่าดั่งหงส์จริงๆค่ะ
Just admit that you're just
อ่า เขาเรียกว่าอะไร พ่อเป็ดก็กำลังจะไป กำลังจะว่ายน้ำเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆแล้วนะคะ เนี่ยมองเห็นไกลๆก็จะเห็นละว่า อ่า พ่อเป็ดนะคะ หัวหน้าครอบครัวกำลังจะว่ายน้ำมาหาแม่แล้วก็ลูกๆ เป็นแบบความน่ารักมาก ที่แบบอยู่เป็นครอบครัวนะคะ เห็นเปล่าค่ะ พ่อหงส์กำลังมาแล้วมองไกลๆจะเหมือน เหมือนแบบไกลจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักจริงๆเลยค่ะ อบอุ่นนะคะ เหมือน เหมือนกับคนนี่แหละเป็นครอบครัวใหญ่ๆนะคะ ปกติแล้วอ่ะหงส์จะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ลูกหกตัวเนาะ มีพ่อมีแม่นะคะ เนี่ยมันจะอยู่กันเป็นฝูงใหญ่ แต่ว่าสมัยนี้ไม่ค่อยจะมีไม่เห็นแล้วนะคะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
หงส์นี่จะชอบกิน อ่า ปลาตัวเล็กๆแล้วก็สาหร่าย
Let's come together, lift your spirit for the cause.
ณ ตรงนี้เป็นสาหร่ายนะคะ ที่หงส์กินอยู่
We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live
น่ารักมากเลยค่ะ
a better day. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
ตอนนี้ก็มา อยู่ด้วยกัน มาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวแล้วนะคะ มีความสุขอบอุ่นนะคะ
Ah, far is the echo,
หลังจากนั้นอีกสักพักหนึ่งนะ คะ
where do we start?
อ่า หงส์ครอบครัวหงส์ครอบครัวนี้ก็จะ พากันอ่า
You can learn to discover a million stars.
ว่าย น้ำนะคะ ลอยน้ำว่ายน้ำไปกลางทะเลนะคะ
Here in the shadows, I know you're scared.
ก็จะเป็นอย่างนี้แบบปกติทุกวัน แล้วก็นักท่องเที่ยวนะก็จะมาแบบมุงดูกันเต็ม
Take my hand together,
มาต้อย หายเนี่ยค่ะ
we'll make a stand.
เรือนี้ก็คือเป็นท่าเรือนะ คะ
We've got to fight to
ท่าเรือจิ กาปาร์คนะคะ
find a way.
ไอ จี ไอจี เอ ปาร์คนะคะ
Dare to fall to find out what to say.
ไม่ สามารถ จะกวาดมาฝั่งนี้ได้คนเยอะมากค่ะ แล้วก็เสียงดังมาก
No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your
อันนี้ให้ทุกๆคนนะคะ
fears and pride.
ดูความงามของหงส์แล้วก็ อ่า ความน่ารักของ
Stand up beside me,
ครอบครัวหงส์ครอบครัวนี้นะคะ
don't you hide. We can build a better place if we can just find a way.
น่ารักจริงๆค่ะ
Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears.
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคาร่าเมเชียนไทยในเยอรมันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Then we can live a better.